งบหนึ่งร้อยบาทในร้านสะดวกซื้อจะได้
ครับ
จะได้อะไรบ้างครับ เราถึงร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับ ต้องเซต้องใส่แมสก่อนเพราะคุณแม่ไม่สบาย หล่อหรือยังครับ อย่างแรกเราต้องมาหยิบตะกร้าก่อนเลย แล้วก็เดินไปเลือกซื้อของกัน ไปโซนขนมก่อนอย่างแรก เหมือนเห็นอะไรแวบๆนะเนี่ย จะซื้อขนมอะไรดีนะ ไม่ต้องซื้อขนมแล้วอย่างเนี้ย ขออันนี้ได้ไหม
เฮ้ยอันนี้เกินแล้วลูก อันนั้นก็เกิน
นี่ขนมก็ได้ ถ้ามีโดริโทสสีแดงไม่พลาดแน่นอนเลยครับ ส่วนเลเทโต้นั้นปูผัดผงกะหรี่นี่ โอ้โห อร่อยเลยนะครับ ชุดถั่วก็น่าสนใจนะครับเนี่ย น้องเซฟชอบกินเมล็ดทานตะวันครับ หรือไม่ก็เม็ดกุจีสีดำ อ๋อ เม็ดแตงโมครับ ไม่ได้แกะนี้นะครับ เอามาอมครับ
อะไรกันลูก
เอาน้ำ ส่วนน้ำนี่ก็มีชอบหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นองุ่นเคียวโฮ ชาลิปตันศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือจะเป็นอิชิตันขวดนี้ครับ แล้วก็มีน้ำว่านที่ออกใหม่ มีรสว่านหางจระเข้ และก็รสแตงโม ขวดละยี่สิบห้าบาท ลองไปหาดูกันนะครับ ใจก็อยากหยิบเทสโต้นะครับเนี่ย แต่คุณแม่และคุณหมอให้พักกินกัน
ตังพอไหมเนี่ย
ไม่พอแน่
กรอบๆ อดใจไม่ไหวขอเลบาร์บีคิวด้วยกันนะครับ งบหนึ่งร้อยหรือสองร้อยนะครับ
กินไปไหนแล้วนะ
เป็น น้องเซฟจะเอาไปเผื่อพี่ซันด้วย ร้านนี้ได้ไหม
เกินงบยังเนี่ย
ไม่รู้
นี่ให้ใครบ้างเนี่ยลูก
ให้เซฟคนเดียว
เซฟกินคนเดียวเลย
ป๊าป้า
หืม
แม่กายภาพมันเหนื่อยให้ยามันเหนื่อยอ่ะ เซฟจะกลับไปเซฟเป็นว่าขายแม่นะ ให้ซื้อสักคันหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ให้ซื้อสักคันหนึ่งได้ไหม
ซื้อรถอีกแล้ว นวดนานปะ
นาน
อืม โอ้โห เกินร้อยแล้วเนี่ยลูกเอ้ย
อืมเป็นไร
แล้วพี่ซันกินล่ะ ดูเผื่อพี่ซันไม่ด้วยเลย
พี่ซัน อืม พี่ซันชอบกินอันนี้
อืมซันชอบกินนั้น
เอาแค่นี้แหละ
อ่ะจ่ายเงิน เอ็มครับ
มา ช่องนี้เมื่อยไหม นวดให้
อ่ะทำไมนวดให้แม่
ป้าให้ซื้อของเล่นแล้วเชฟบอกว่าเดี๋ยวเชฟจะนวดให้แม่
อืม รอบหน้าอยู่บ้านนะเดี๋ยวป้าไปซื้อให้เองขนมอ่ะ
ไม่เป็นไร